Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับช่อง SPORT FAN 99 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้นะฮะวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะสองห้าหกสี่นะวันอาทิตย์นะครับก็จะไปที่ลาลิก้าสเปนครับเซต้าบิโก้ครับเจอแอตเลติโกมาดริดนะครับเวลาการแข่งขันก็สี่ทุ่มครึ่งนะฮะสนามอาบันกาบันไลดอนะครับเรทไทยแอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งลูกนะครับผลงานช่วงหลังครับของปีโก้นะชนะวูฟมาได้ หนึ่งศูนย์ ชนะซาลูกาโน่ สามศูนย์ แพ้เบติส สองสาม ชนะบาร์เซโลนา สองหนึ่ง แล้วก็ชนะเคตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ นะครับชอบตรงที่มันชนะบาร์เซโลนานี่แหละโอ้โหแย่ลังแต่นะถือว่าใช้ได้นะห้าเกมหลังแพ้เกมเดียวชนะสี่นะครับด้านแอตเลติโกมาดริดก็แพ้เฟยนูร์ดดำนะ หนึ่งสอง แพ้กาดิส หนึ่งหนึ่ง นะแล้วก็ชนะโวบวก สองหนึ่ง แพ้เลสบูซาวบวกนะ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะมูนาเซียนะฮะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแพ้ถึงสามนะชนะสองเกมเท่านั้นนะครับสำหรับแอตมาดริดนะ สัมภาษณ์ทีมครับเจ้าบ้านเซต้าเบโก้ครับปีแล้วจุดดับแปดนะครับวันนี้จากทีมระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับจะมียาโก้กาสปานะครับสติบิน่านะครับเดนิสซัวเรสแล้วก็อูโก้มาโยนะครับลงสนามทีมเซต้าเบโก้ได้ในวันนี้ครับสภาพทีมแอตเลติโกมาดริดครับก็เจ้าของแชมป์ลาลิก้าปีที่แล้วนะครับแบบนี้นะฮะก็ซิโอเน่ครับเสริมทัพด้วยมาโกพัสปาโลนะครับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสอายุไม่เกินสิบเก้าปีครับดาวรุ่งอีกแล้วนะครับแล้วก็ฟาร์มิฟิลครับชาวอาร์เจนตินานะครับไว้จะปีจากโอเดเซ่ครับค่าตัวสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับ วันนี้อาจจะขาดเฟิร์กนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนลุยโซเล่ครับกลับมาลงเข้าแคมป์นะฮะแต่ไม่รู้ว่าฟาร์ฟิตจะพร้อมลงสนามได้หรือเปล่าส่วนตัวอื่นก็เป็นโกเก้ฮะการก็โจเลเต้โฮเซ่มาริกิเมเน่ครับคีแลนซิเปียแล้วก็โรบาเลอร์มานะครับลงสนามทีมแอตเลติโกมาดริดได้ในวันนี้นะครับคาดว่าวันนี้ครับเซต้ามิโก้ฟอร์มช่วงหลังเล่นได้ดีครับก่อนคว้าชัยสองเกมด้วยพร้อมเก็บสอง clean sheet ครับตลอดสองเกมหลังที่ผ่านมาครับรวมทั้งเกมเหย้าทำได้ดีนะฮะ ด้านและแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ฟอร์มไม่ค่อยดีครับแพ้แล้วเกมล่าสุดทำให้ปาชัยลงไปแล้วสองเกมตลอดสี่เกมหลังที่ผ่านมานะครับตามชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะตลอดห้าเกมหลังนะครับส่วนเกมเยือนก็ ทำได้ใช้ได้นะครับวันนี้ฮะดูแล้วเปิดสนามมาครับเหมือนว่านะฮะแอตเลติโกมาดริดไม่พร้อมนะ แต่ระบบทีมยังดีอยู่นะครับคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะครับวิโก้ฟอร์มดีนะฮะถ้าไม่บุกเยอะมากครับก็มีโอกาสที่ยันได้นะครับราคานะฮะเปิดมาตอนนี้นะครับแอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งครบลูกไหลลงเป็นครึ่งลูกแล้วนะ เช็คราคาปัจจุบันให้เลยบอลสเปนนะฮะ ราคาแอตมาดริดวันนี้นะครับต่อครึ่งอุ้ยราคาไหลลงเป็นปอๆแล้วว่ะ ราคาไหลลงเอาคาออกเสมอค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าใครจะลองบิโก้ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งลูกนะ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นนะครับ ถ้าครึ่งครบลูกตอนนี้ถ้าบิโก้ก็ได้ หนึ่งจุดหก เท่านั้นนะฮะโอ้ยปอปอที่แอตมาดริดดีกว่างั้นน่ะนะปอปอแอตมาดริดดีกว่าไหนๆถ้าจะลองลองลองน้อยแล้วก็เสียวนะอยู่ที่แอตมาดริดดีกว่าปอปอนะครับคิดว่ามีโอกาสนะฮะที่จะชนะได้เหมือนกันครับแอตมาดริดครับถึงจะ ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับฟอร์มที่หลังไม่ดีนะ ก็จัดเบาๆไปทางสักคู่นี้นะดูหนุ่มๆครับแอตมาดริดนะฮะจัดไปเลยนะฮะส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่ลีกเอิงครับฝรั่งเศสนะครับคู่อองเช่เจอโอลิมปิกลียงนะครับเวลาการแข่งขันก็หกโมงเย็นนะแข่งไวคู่นี้นะดูบอลตั้งแต่หกโมงเย็นฮะ ฟอร์มช่วงหลังเจอกันมาลียงชนะอองเช่ สามศูนย์ ลียงไปเยือนชนะอองเช่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ลียงชนะอองเช่ หกศูนย์ ครับแมตช์นี้จะไม่มีเดียปายแล้วนะสำหรับลียงนะครับไม่รู้เกมรุกจะ drop ลงหรือเปล่านะครับฟอร์มก็เล่นสามเกมหลังของอองเช่ก็ชนะสตาร์บุก สองศูนย์ เปิดบ้านแพ้รอยอง หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะโท สามศูนย์ ครับฟอร์มก็ไม่ธรรมดานะอองเช่สามเกมหลังใช้ได้นะฮะด้านสามเกมหลังทีมเยือนครับก็ลียงนะเสมอแบรนด์นะฮะ หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็อุ่นเครื่องแพ้ปอร์โต้ ห้าสาม นะครับแล้วก็อุ่นเครื่องฮะแพ้สปอร์ติกบูกานะครับสามประตูสองครับแล้วก็อุ่นเครื่องเสมอไปยูริว สองสอง ฟอร์มไม่ดีนะ สี่เกมหลังไม่ชนะใครเลยนะแพ้สองแล้วก็เสมอสองเท่านั้นนะครับตารางคะแนนตัวนี้ครับอองเช่อยู่อันดับสองนะครับแข่งหนึ่งนัดชนะหนึ่งนะฮะชนะ สองศูนย์ ครับก็เลยอยู่ที่สองนะครับด้านโอลิมปิกลียงนะฮะก็เปิดสนามไม่สวยครับเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ฮะก็อยู่อันดับแปดนะครับตอนนี้นะฮะคาดว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านอองเช่ผลงานช่วงเปิดสนามครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับเก็บสามแต้มสำคัญมาได้ครับ ขณะทีมชนะโอลิมปิกลียงครับเปิดสนามเสมอมาครับยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และเกมนี้ลียงต้องบุกมาเจออองเช่ครับที่ฟอร์มดูแล้วอองเช่กำลังแบบว่า กำลังขาขึ้นนะกำลังคึกเหิมครับคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงครับศักยภาพทีมครับก็ดูแล้วลียงอาจจะเหนือกว่านะครับแต่ดูฟอร์มการเล่นช่วงหลังครับอองเช่เล่นในบ้านด้วยฟอร์มดีด้วยครับมีโอกาสนะครับนะต่อเยอะๆลองอองเช่เลยก็ได้ครับต่อเยอะจริงนะลียงเนี่ยเด็ก ต่อครึ่งลูกอ่ะนะเปิดมาเมื่อวานวันนี้ไหลลงครึ่งลูกคนลองอ่ะอองเช่ฟอร์มดีอ่ะนะ ไปดูฝรั่งเศสกันดีกว่าลองแม่งเลยเมื่อคู่นี้ราคาลียงนะครับต่อนะหนึ่งลูกยังมีเลยลองหนึ่งลูกได้ หนึ่งจุดหก นะแต่เอาลองครึ่งลูกดีกว่า หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ คิดว่าลองได้คู่นี้นะลุ้นที่อองเช่เหรอครับลียงต่อแพงครับขาดตัวสำคัญไปนะแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงหลังนะครับคิดว่านะฮะอองเช่ยันได้ครับมีโอกาสเสมอมีโอกาสชนะด้วยซ้ำไปนะครับเล่นในบ้านนะครับจัดอองเช่เลยนะฮะคู่นี้นะครับทีเด็ดสองตัวครับคู่แรกครับอยู่แอตมาดริดครับราคาไหลลงแบบจนเหลือปอๆนะก็จะเป็นรองปอๆก็ยังไงอยู่นะครับอยู่แอตมาดริดดีกว่าราคาแค่นี้นะครับส่วนคู่ที่สองครับให้อยู่นะฮะอองเช่ครับลองไปเลยครึ่งคู่ลูกเจอโอลิมปิกลียงนะครับคิดว่ามีโอกาสเสมอเหมือนกันนะครับโอกาสแพ้ลูกหนึ่งเต็มที่ก็เสียครึ่งเดียวนะไม่เผลอเสมอจริงนะคู่นี้นะอองเช่ชนะได้ด้วยนะครับจัดอองเช่ดีกว่าครับลุ้นได้สามหน้าลุ้นอองเช่ดีกว่าครับแนะนำเว็บดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปโนไม่หน่อยนะฮะวันนี้ก็เฮงๆรวยท่านสวัสดีครับ